สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มนะครับ ฟังธรรมยามเช้าคลิปนี้นะครับ ผมเองจะมา พูดคุยในเรื่องของวิธีเพิ่มโชคลาภแบบเร่งด่วน เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยครับ ซึ่งในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า ถ้าเราอยากจะมีโชคลาภนะครับ หรืออยากจะทำมาค้าขึ้นแบบเร่งด่วนแบบทันตาเห็น ก็มีเคล็ดลับให้เราลงมือทำอยู่2อย่าง นั่นก็คือเคล็ดลับแรกนะครับ ท่านว่าเราจะต้องไม่กระทำชั่วทุกอย่าง และเราเองก็ต้องเลิกกระทำทันทีด้วย เพราะว่าพลังบุญนั้น ถ้าเราใช้เป็นก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภและการเลิกกระทำกรรมชั่วนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากด้วย เพราะถ้าเรายังคงกระทำกรรมชั่วอยู่ ต่อให้เราทำกรรมดีมากแค่ไหนก็ตามนะครับ กรรมดีที่เราทำไปนั้น มันก็ยากที่จะส่งผลในปัจจุบันนี้ เพราะว่ากรรมชั่วมันจะไปกั้นเส้นทางนะ ซึ่งหลายๆคนเองนะครับ เมื่อทำกรรมดีไปแล้วก็คงจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมชีวิตของตัวเองนั้นยังไม่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ท่านว่าถ้าเราทำแบบนี้นะครับ มันก็คงจะดีขึ้นยาก เพราะว่าเรากระทำกรรมชั่วไปพร้อมกับกรรมดีด้วย ซึ่งมันเป็นกรรมที่มีผลมากโดยที่เรานั้นอาจจะไม่รู้ตัว จึงทำให้ชีวิตของเราในตอนนี้อาจจะไม่ราบรื่น ทำมาค้าขายก็ไม่ดี แถมยังมีหนี้สินอีกฉะนั้นท่านว่าถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เราเองอันดับแรกนะครับ ก็ต้องเลิกกระทำกรรมชั่วทุกอย่าง เพื่อให้กรรมดีนั้นมันจะได้ส่งผล ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ หลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านเองก็เคยเทศนาเอาไว้ โดยมีความตอนหนึ่งที่ท่านได้พูดถึงในเรื่องของ ความชั่วที่มากั้นบุญหรือกรรมดีเอาไว้ว่า ถ้าเราไม่ละความชั่วบุญจะเข้ามาสู่จิตใจของเราได้อย่างไร ซึ่งมันจะเข้าไม่ได้ เพราะว่าใจของเรานั้นไม่เป็นบุญ ซึ่งท่านว่าบางคนก็อาจจะหลงคิดไปว่าตัวเองนั้นได้ทำบุญเอาไว้แล้ว และปัจจุบันนี้ก็พยายามที่จะตั้งหน้าตั้งตารอเอาแต่บุญที่ตัวเองเคยทำเอาไว้ ถ้าเราทำบุญแล้วมัวแต่รอบุญที่เคยทำไปนั้นมาส่งผลโดยที่เราไม่คิดจะทำกรรมดีเพิ่มขึ้นหรือทำบุญเพิ่มขึ้นนะฮะ เคยทำชั่วอย่างไรก็ยังทำอย่างนั้น เคยกินเหล้าเมายาอย่างไรก็ทำอย่างนั้น เคยลักขโมยอย่างไรก็ทำอย่างนั้น และวันๆก็คอยแต่จะเอาบุญที่ตัวเองเคยทำไปตั้งนานแล้ว เพื่อรอให้มาส่งผล แบบนี้ก็คงจะยากที่จะได้เห็นบุญของตัวเองนะครับ เพราะว่าบุญมันอาจจะเข้าไม่ถึงแล้วเมื่อบุญมันเข้าไม่ถึงเราเองก็คงจะรับบุญนั้นไม่ได้ ดังนั้นเคล็ดลับสำคัญในข้อแรกอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดก็คือเราต้องเลิกกระทำกรรมชั่วก่อนซึ่งความชั่วนั้นก็คือการกระทำผิดศีลห้านั่นเองนะครับหรืออะไรก็ตามที่เราคิดหรือทำแล้วไม่ว่าจะเป็น ทางกายทางวาจาทำให้เป็นทุกข์ร้อนรุ่มไม่สบายอกไม่สบายกายไม่ว่าทั้งต่อตัวเราเองหรือต่อคนอื่นต่อชีวิตอื่นซึ่งทำแล้วให้ผลเป็นทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจของตัวเองและของคนอื่นด้วยหรือเราทำแล้วเป็นบาปได้บาปเป็นอกุศลสิ่งเหล่านี้นะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันคือความชั่วความไม่ดีทั้งสิ้นนะเป็นสิ่งที่เราไม่ควรคิดไม่ควรกระทำทั้งปวงซึ่งเราเองก็ควรที่จะหยุดสร้างกรรมชั่วได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำกรรมดีเพียงนิดเดียวถ้าบุญนั้นส่งผลโดยที่ไม่มีกรรมชั่วมากั้นมาขัดขวางแน่นอนนะครับเราเองก็คงจะได้รับผลบุญหรือกรรมดีที่เราได้ทำไปครับส่วนเคล็ดลับที่2นะครับครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าเราจะต้องสร้างบุญใหญ่ด้วยการให้นะครับเพราะว่าการสร้างบุญนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากที่เราจะต้องทำตลอดเวลาซึ่งถือว่าเป็นการสะสมทรัพย์ชนิดหนึ่งนะฮะที่ไม่มีวันสูญสลายไปได้เพราะว่าบุญนี้มันเป็นที่พึ่งได้จริงทั้งในยามที่เรานั้นมีชีวิตอยู่หรือเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้วซึ่งการสร้างบุญนี้นะฮะก็มีหลากหลายวิธีด้วยกันหรืออย่างที่เราได้ยินก็คือบุญกิริยาวัตถุ10ซึ่งเป็นวิธีทำบุญที่ง่ายที่สุดและก็ให้ผลทันตาเห็นด้วยในการที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราเองนะฮะซึ่งการให้นี้นะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าจะนำความสุขมาให้ทั้งผู้ให้และก็ผู้รับด้วยซึ่งเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จและความร่ำรวยได้และยิ่งถ้าเรารู้จักการให้อภัยทานมันก็จะยิ่งได้อานิสงส์อย่างมากเพราะการให้อภัยทานนี้นะครับเราเองไม่ต้องลงทุนอะไรเลยในทางวัตถุแต่อานิสงส์จากการให้อภัยทานมันจะช่วยลดแรงอาฆาตแรงพยาบาททั้งจากตัวเราเองและก็จากเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับซึ่งการให้อภัยทานนี้นะครับก็คือการไม่ผูกโกรธไม่อาฆาตจองเวรหรือไม่พยาบาทคิดร้ายต่อผู้อื่นหรือแม้กระทั่งศัตรูของเราเองถ้าเราทำได้มันก็จะได้บุญกุศลอย่างมากและสูงมากในฝ่ายทานนะครับเพราะว่าการให้อภัยทานนี้เป็นการบำเพ็ญเพียรเพื่อละโทสะกิเลสด้วยถึงแม้ว่าการให้อภัยทานนี้อาจจะเป็นเรื่องยากนะฮะสำหรับหลายๆท่านโดยเฉพาะการให้อภัยกับคนที่เคยทำให้เรารู้สึกเจ็บเคยทำให้เราสูญเสียหรือเคยทำให้เราเสียใจ ซึ่งมันก็จะให้อภัยยากนะครับ แต่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้เราดูถึงพระพุทธองค์เป็นที่ตั้ง เพราะว่าพระพุทธองค์นั้นท่านก็โดนคนรอบข้างทั้งทำร้ายและก็ทำลายไม่รู้กี่ครั้งกี่หน แต่พระพุทธองค์นั้นท่านก็ทรงให้อภัยทานตลอด เพราะท่านรู้ว่าเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่ผูกพันตามกันมาในภพชาติต่างๆ ซึ่งท่านก็ตรัสสั่งสอนไว้ว่าการโกรธนั้นมันไม่มีประโยชน์ การพยาบาทก็ไม่มีประโยชน์ มันเป็นไฟที่เผาผลาญตัวเราเองนะครับ ซึ่งเราเองก็ควรจะรู้จักการให้อภัย ดังนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่อยากจะเจริญก้าวหน้า หรืออยากจะร่ำรวย หรืออยากจะมีโชคลาภ หรืออยากจะทำให้ธุรกิจการงาน ธุรกิจค้าขาย มีความเจริญรุ่งเรือง หรือแบบรวยทันตาเห็น หรือ ได้ผลทันตาเห็น เราเองก็ต้องรู้จักฝึกใจให้รู้จักการให้อภัยให้ได้ เพื่อให้ใจของเรานั้นเป็นสุข และถ้าเราทำได้นะครับ มันก็ยังช่วยพัฒนาใจของคนอื่นให้เป็นสุขอีกด้วย เพราะในบางครั้งนะครับ คนรอบข้างของเราเอง เขาอาจจะไม่มีเจตนา หรือบางทีอาจจะมีเจตนาก็ตาม ผลของกรรมนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเรายังคิดอาฆาตพยาบาท กรรมนั้นมันก็อาจจะไม่มีวันสิ้นสุด ฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องเราสามารถที่จะแก้ไขได้ ถ้าเพียงแต่เรารู้จักถอยออกมาบ้าง แล้วตั้งสติพิจารณาในสิ่งต่างๆ ความเครียดความทุกข์ที่มันตึงอยู่ มันก็อาจจะผ่อนคลายลงไปได้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เรื่องทุกเรื่องถ้าเราให้อภัยกัน ใจของเราก็จะเป็นสุขไม่เร่าร้อน แต่บางคนนั้นนะครับ วันๆก็คิดแต่จะแกล้งคนอื่น คิดแต่จะหาทางแก้แค้นคนอื่น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะว่ามันเป็นกรรมทางใจ และก็เป็นสาเหตุสำคัญอีกด้วยนะครับ ที่จะนำไปสู่การก่อกรรมทางกายและทางวาจา ซึ่งถ้ากรรมชั่วเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ เราเองก็ต้องรับผลกรรมอย่างแน่นอน ซึ่งแทนที่เราจะเดินไปข้างหน้า แต่เรากลับถูกฉุดเอาไว้ ฉะนั้นเราจะต้องเริ่มจากการให้อภัยทาน เพื่อปรับจิตใจที่จะนำไปสู่บุญที่กำลังรอส่งผลดีกับชีวิตของเราอยู่นะครับ และการให้นี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านว่าก็มีอยู่ด้วยกัน10ประการ นั่นก็คือ 1. การให้อภัย 2. ให้โอกาส 3. ให้รอยยิ้ม 4. ให้เวลา 5. ให้ความรู้สึกที่ดีต่อกัน 6. ให้ความช่วยเหลือ 7. ให้ความใกล้ชิด 8. ให้ความจริงใจ 9. ให้ความซื่อสัตย์ และ 10. ให้ความรัก ซึ่งการให้ทั้ง10ประการนี้นะครับ ถ้าเรายิ่งให้เราก็จะยิ่งได้รับครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมมารับฟังธรรมะยามเช้ากับภูริฟิล์ม ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สาธุครับ